เปิดแค่อันเดียวคงเอาพวกนั้นไม่ลง ถ้าอย่างนั้นก็เปิดให้หมดไปเลยแล้วกัน ฉันเจอไอ้เวรนั่นแล้ว มันอยู่ตรงนั้น หยุดก่อน ไม่ เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ฉันสัมผัสถึงพลังของเขาไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เอ๋ เสียงอะไรน่ะ น้ำมาจากไหนกัน พวกเราโดนหลอกแล้ว หยวนอี้ไปกันเถอะ เข้าใจแล้ว รีบเลยรีบเลย ฉันยังไม่อยากตายนะ รีบไปเร็ว ฉันกำลังพยายามอยู่ น้ำมันมาจากไหนเนี่ย ว้าย ถึงแม้จะอยู่ด้านบน แต่ก็มองไม่เห็นพวกนั้นเลยแฮะ คงเพราะถูกภูเขาบดบังทัศนียภาพไว้ ฉันเลยมองไม่เห็นพวกนั้น พวกเธอสามคนถ้าไม่จมน้ำตายก็คงหนาวตายละมั้ง เฮ้อ ในที่สุดฉันก็จะได้กลับไปที่วิลล่าสักที แต่ก่อนหน้านั้นฉันต้องเข้าไปสำรวจฐานทัพของทหารพวกนั้นก่อน ฉันอยากกลับไปซาวน่าแล้วก็จิบเบียร์เย็นๆ แล้วก็กินแตงโม หวังว่าไอ้รองเท้าประดิษฐ์นี่คงจะเดินบนหิมะได้อย่างราบรื่นนะ คงไม่มีใครอยู่ข้างในหรอกใช่ไหม เพราะถ้ามีแล้วก็ฉันได้ตุยเย่แน่ ฉันต้องรีบกำจัดปืนใหญ่สองกระบอกนี่ก่อน ละลาย ไส้ในมันจะระเบิดหรือเปล่าหลังจากที่มันอ่อนตัวลง คงไม่หรอกมั้ง แต่ถ้ามันระเบิดแล้วก็คงเป็นเรื่องยุ่งยากแน่ ดีไม่ดีถ้าสามคนนั้นมันรอดจากการถูกน้ำพัดแล้วก็พวกนั้นคงได้แห่มาที่นี่แน่ ลืมเรื่องกระสุนไปได้เลย เพราะถ้าไม่มีปืนกระสุนมันก็ไร้ประโยชน์ เดี๋ยวนะ ฐานที่มั่นของทหารมันใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ สงสัยจังว่าข้างในมันจะมีอะไรอีก ว้าว มีแต่ของเจ๋งๆแฮะ ดีนะ ที่ก่อนหน้านี้พวกนั้นไม่ได้ใช้สิ่งนี้น่ะ หากฉันถูกโจมตีด้วยกระสุนขนาดมหึมาขนาดนี้แล้วก็ ต่อให้ฉันจะเสริมพลัง มันก็คงจะต้านแรงระเบิดพวกนี้ไม่ไหวแน่นอน ละลาย ต้องรีบทำลายให้หมด เฮ้อ เสร็จสักที ข้างในนี้มีทั้งเสบียงแล้วก็อาวุธมากมาย ไม่แปลกใจเลยที่ทหารกลุ่มนั้นต้องการนำมันกลับคืน ฉันเอาของไปไม่ได้มากนัก คงน่าเสียดายถ้าจะทิ้งมันไว้ที่นี่ ถ้าหากอาวุธพวกนี้ตกไปอยู่ในมือของคนอื่นแล้วก็ มันคงไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ คงจะดีถ้าแย่ลูกเทพอยู่ที่นี่ตอนนี้ มันคงเป็นภาพที่สวยงาม แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว หรือว่าฉันจะกลับไปรับตัวเธอ แล้วก็พาเธอมาที่นี่ แบบนี้ไม่ดีแน่ โทษฐานที่คิดจะฆ่าฉัน ฉันจะทำให้แกตายด้วยระเบิดของฉันนี่แหละ พี่สาวตรวจดูหน่อยว่าเขาตายหรือยัง เอ๋